หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่เคยตกเป็นกระแสข่าวลือว่าเป็นเป้าหมายการเสริมทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของแนวรุกของเรา นั่นก็คือในรายของทางชูอัลเปรโดดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหลังจากเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาให้กับทางต้นสังกัดของตัวเอง หากเราย้อนกลับมาดูสถิติของเขาในปีที่ผ่านมาก็จะพบว่าตัวของทางเปรโดนั้นมีส่วนร่วมในการทำประตูให้กับทางไบรตันรวมไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด ลูกจากการลงสนาม สามสิบ นัดในการแข่งขันทุกรายการ โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป สิบ ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก เจ็ด แอสซิสต์ นั่นจึงทำให้เขาตกเป็นกระแสข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำ ซึ่งหนึ่งในทีมที่ถูกเชื่อมโยงเข้าไปด้วยก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา แม้ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นทางเลวิสสตีลนักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดลี่เมลสื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการชี้ชัดออกมาเลยว่ามันเป็นเพียงแค่กระแสข่าวลือเท่านั้น และทีมของเราหาได้เคยให้ความสนใจในตัวของทางเปรโดไม่เพราะเป้าหมายหลักจริงๆของเรานั้นอยู่ที่ในรายของทางอเล็กซานเดอร์อีซักจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและทางฮูโกอิเกติเก้ดาวยิงตัวเก่งของทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก่อนที่ในภายหลังมันจะมีการเพิ่มชื่อของทางวิกเตอร์โอซิมเฮนจากทางอัสซูล่านาโปลีเข้ามาอีกคนหนึ่ง อย่างไรก็ตามล่าสุดเราก็ดูเหมือนว่าตัวของทางเปรโดนั้นจะได้ที่ได้ทางลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากทางสิงโตเนื้อเงินครามเชลซีมีการประกาศยืนยันการคว้าตัวเขาไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วด้วยสนนราคา หกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งนั่นก็เป็นค่าตัวที่มีการลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญหลังจากแรกเริ่มเดิมทีเมื่อหลายเดือนก่อนทางไบรตันพยายามจะโก่งค่าตัวของเขาขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว แต่สุดท้ายเมื่อไม่มีสโมสรใดให้ความสนใจจึงทำให้พวกเขาต้องยอมลดค่าตัวลงมาอยู่ที่ตัวเลข หกสิบ ล้านดังกล่าวข้างต้น หลังการเปิดตัวกับทางเชลซีตัวของทางเปรโดก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการย้ายทีมในครั้งนี้เอาไว้ด้วย ทุกคนรู้ว่านี่คือสโมสรใหญ่ที่เปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์นะเปรโดกล่าว พวกเขาเซ็นสัญญานักเตะที่สุดยอดเข้ามามากมายในอดีตที่ผ่านมาและในตอนนี้ก็ยังมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมอยู่อีกหลายคนด้วยดังนั้นผมจึงรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วคุณก็รู้ว่าเมื่อครั้นคุณได้เป็นนักเตะของทางเชลซีแล้วคุณจำเป็นจะต้องคิดถึงแต่เรื่องของการคว้าชัยชนะ ไหนๆก็พูดถึงนักเตะที่เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราในอดีตที่ผ่านมากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่ก็เรียกได้ว่ามีความพยายามที่จะเชื่อมโยงมาสู่ทีมของเราเป็นระยะกันเลยทีเดียว นั่นก็คือในรายของทางคาโอรุมิโตมะซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางสโมสรนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหลังจากเขาก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เรียกได้ว่าทำผลงานได้อย่างเอะอุให้กับทางต้นสังกัดในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา เมื่อเขามีส่วนร่วมในการทำประตูให้กับไบรตันถึง สิบห้า ลูกจากการลงสนาม สี่สิบเอ็ด นัดในการแข่งขันทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำไปด้วยตัวเอง สิบเอ็ด ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สี่ แอสซิสต์ นั่นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเขาเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรป แต่หากเราไปเจาะลึกในตัวเลขเชิงสถิติและรวมไปถึงอายุอานามของเขาด้วยวัย ยี่สิบแปด ปีก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ตรงกับเงื่อนไขการซื้อขายนักเตะของทีมเราณปัจจุบันเลย แม้กระนั้นมันก็ยังมีอีกหลายสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขาไม่ว่าจะเป็นทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกปืนใหญ่อาร์เซนอลและรวมไปถึงบรรดาสโมสรเงินถุงเงินถังจากทางประเทศซาอุดิอาระเบียอีกด้วย ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมายืนยันแล้วว่าตัวของทางมิโตมะนั้นไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมแต่อย่างใดแต่ในทางตรงกันข้ามเจ้าตัวต้องการที่จะอยู่ค้าแข่งกับทางไบรตันต่อไปด้วยซ้ำนอกจากนี้พวกเขาก็ยังมีการเปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของทางนักเตะเองไปแล้วอีกด้วยหลังจากสัญญาปัจจุบันนั้นผูกมัดเจ้าตัวในถิ่น เอเม็กซ์ สเตเดียมถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด และทางไบรตันก็พร้อมที่จะตกรางวัลให้กับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่ซึ่งนอกจากจะมีการขยายระยะเวลาของสัญญาดังกล่าวข้างต้นออกไปแล้วก็จะมีการเพิ่มค่าเหนื่อยของเขาขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญสำหรับแนวรุกของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเอง หลังจากทางนาโปลีมีการเปิดการเจรจากับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา แต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันทั้งสองสโมสรก็ยังไม่สามารถที่จะหาข้อตกลงร่วมกันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่เรื่องค่าตัวการย้ายทีมของทางนักเตะนั่นเอง ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวเพิ่มเติมออกมาจากทางคอลิเอเลเดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังจากแดนมักโกรนีที่มีการชี้เป้าลงมาเลยว่าในตอนนี้ทางออเรลิโอเดรอสเซนติสประธานสโมสรของทางนาโปลีนั้นอดทนรอไม่ไหวอีกต่อไปและกระโดดลงมาผลักดันดีลนี้ด้วยตัวของเขาเองแล้ว มันมีการดำเนินการไปถึงขั้นที่ตัวของทางเดรอสเซนติสมีการเรียกทางฟารีราดามานีเอเย่นส่วนตัวของทางนูนเยสเข้ามาพบและมีการพูดคุยถึงการเดินหน้าดีลนี้ว่าพวกเขาจะวางแผนการร่วมกันอย่างไรต่อไปเพื่อผลักดันให้ทางลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวนักเตะในความดูแลของพวกเขาออกมา มันชัดเจนอย่างยิ่งว่าในตอนนี้ทางนาโปลีกำลังดำเนินการอย่างจริงจังในการเสริมแนวรุกให้กับพวกเขาและมีการติดต่อไปหานักเตะอยู่สองคนพร้อมกันด้วยคอลิเอเลเดโลสปอร์ตระบุ แต่หลังจากที่มีการติดต่อโดยตรงไปหาทางอูดิเนเซ่ถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวทางลอเรนโซลูกาพวกเขาก็ยังมีการดำเนินการแบบคู่ขนานกันไปกับในรายของทางดาวินนูนเยสของทางลิเวอร์พูลด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของทางออเรลิโอ เดลอสเซนติสนั้นเป็นคนกระโดดลงมาคุมดีลของทางดาวินนูนเยสด้วยตัวของเขาเองซึ่งจากบทบาทดังกล่าวข้างต้นนั้นมันก็สะท้อนให้เห็นอยู่แล้วว่าเป้าหมายหลักที่แท้จริงของพวกเขาคือใครกันระหว่างนักเตะสองคนดังกล่าวข้างต้น ตัวของทางเดรอสเซนติสมีโอกาสได้พูดคุยกับทางฟาลีลาดามานี่เอเย่นส่วนตัวของทางนูนเยสไปแล้วอีกด้วยซึ่งการเจรจากันดังกล่าวข้างต้นเมื่อไม่นานมานี้นั้นมันก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของทางนักเตะซึ่งเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ทางผู้อำนวยการสโมสรอย่างทางจิโอวานนี่มันนาก่อนที่ตัวของทางเดลอสเซนติสจะมารับไม้ต่อ ในตอนนี้ตัวของเขาเองก็จะผลักดันการพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลเป็นลำดับถัดไปเพื่อหวังว่าท้ายที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายจะสามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวความสนใจในตัวของทางดาร์วินนูนเยสจากทางสโมสรอย่างทางนาโปลีกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็จะมาเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแต่จะขยับมาดูรายงานข่าวจากทางอิลมัตติโนอีกหนึ่งสื่อจากประเทศอิตาลีกันบ้าง เมื่อพวกเขาก็มีการทำสกู๊ปพิเศษเจาะลึกลงมาเลยว่าท้ายที่สุดตัวเลขที่ทางนาโปลีพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวของทางนูนเยสให้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรานั้นมันจะไปจบอยู่ที่ตรงไหนและอย่างไรกัน อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าครั้งหนึ่งตัวของทางนูนเยสเคยถือครองสถิติเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราตอนที่เขาย้ายจากทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม แปดสิบห้า ล้านปอนด์ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่สถิติดังกล่าวข้างต้นนั้นจะถูกทำลายลงไปจากการย้ายเข้ามาของทางฟลอเรียนเวียตในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลของเราก็ต้องการที่จะได้เงินค่าตัวส่วนใหญ่กลับคืนมาหากต้องมีการขายตัวของทางนูนเยสออกไปในตลาดรอบนี้ ลิเวอร์พูลจะไม่ยอมลดข้อเรียกร้องของพวกเขาลงมาต่ำกว่าตัวเลขที่พวกเขามีการตั้งเอาไว้อยู่ที่ระหว่าง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน อิลมัตติโนระบุ ขณะที่ทางนาโปลีเองก็มีจุดยืนที่แน่วแน่ของพวกเขาด้วยเหมือนกันว่าพวกเขาจะไม่ยอมจ่ายค่าตัวของทางดาร์วินนูนเยสเกินกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามการเจรจาพูดคุยยังคงดำเนินต่อไปและดูเหมือนว่าจะมีการเจรจาครั้งใหม่ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาอีกด้วย แม้กระนั้นมันจำเป็นที่จะต้องใช้ความประนีประนอมจากทุกฝ่ายหากหวังจะให้ดีลนี้เดินหน้าต่อไปได้ แต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันทางนาโปลีเองก็ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาให้ทางลิเวอร์พูลพิจารณาเพียงแต่มีการพูดคุยเกี่ยวกับตัวเลขอยู่เบื้องหลังเท่านั้นโดยที่ทีมงานสตาฟโค้ชของทางนาโปลีเองก็ต้องการที่จะให้ดีลนี้มีความมั่นใจว่าจะสามารถเกิดขึ้นได้ก่อนที่พวกเขาจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการตามไปโดยเหตุนี้มันจึงขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรองหลังบ้านที่จะทำให้ดีลนี้สามารถลุล่วงลงไปได้หรือไม่อย่างไรกัน เมื่อฟังเรื่องราวของนักเตะที่มีโอกาสจะย้ายออกจากทีมของเราไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเกี่ยวกับเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง ว่าหนึ่งในตำแหน่งที่ทีมของเราได้กำลังเสริมเข้ามาแล้วก็คือแบ็กซ้ายหลังจากเราประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางมิลอสเคอร์เคสซุปเปอร์สตาร์ดังมาจากทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธด้วยสนนราคา สี่สิบ ล้านปอนด์และมีการจดประกาศเซ็นสัญญากับทีมของเรายาวถึง ห้า ปีด้วยกัน แต่การย้ายเข้ามาของทางเคอร์เคสดังกล่าวข้างต้นนั้นมันก็จะไปส่งผลกระทบโดยตรงต่อตำแหน่งของอีกสองนักเตะภายในทีมของเราอย่างในรายของทางแอนดรูโรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์และทางคอสตาซิมิคัสดาวเตะทีมชาติกรีซ สิ่งที่น่าสนใจก็คือการออกมาเปิดเผยของทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดเจ้าของฉายาเทพเดวิดที่ซึ่งเขาก็มีการออกมาระบุเมื่อวานนี้เลยว่านักเตะหนึ่งในสองคนดังกล่าวข้างต้นนั้นจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปแล้วมันก็ยังมีความเป็นไปได้ด้วยซ้ำไปว่าทั้งโรเบอร์สันและทางซิมิคัสอาจจะต้องย้ายทีมออกไปพร้อมกันทั้งสองคนอีกด้วย นั่นทำให้มันเกิดฉากทัศน์ใหม่ขึ้นมาเลยว่าถ้าพวกเขามีการย้ายออกไปเพียงแค่คนเดียวมันก็จะเป็นการทดแทนตำแหน่งโดยตรงกับทางเคอร์เคสที่ได้ย้ายเข้ามาแล้วแต่หากสุดท้ายลิเวอร์พูลตัดสินใจปล่อยทั้งตัวของทางโรเบอร์สันและซิมิคัสออกไปมันก็จะหมายความว่าจะมีอีกหนึ่งนักเตะในตำแหน่งนี้ตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราเพิ่มเติม ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ได้ชี้เป้าลงมาเลยว่าลิเวอร์พูลมีการติดต่อไปหาทางเอเย่นส่วนตัวของทางเอลฮัจจิมาลิกดีอูฟแบ็กซ้ายตัวเก่งจากทางสโมสรสวาเรียบะเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งนั่นก็จะไปสอดรับกับรายงานข่าวก่อนหน้านี้ของทางออนสตีนนั่นเอง ลิเวอร์พูลมีการติดต่อไปหาทางเอเย่นของทางเอลฮัจจิมาลิกดีอูฟนะเดฟโอซีคอปโพสเอาไว้ในเพจอย่างเป็นทางการของพวกเขา สลาเวียปรากต้องการค่าตัวของเขาที่ตัวเลข ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์แล้วก่อนหน้านี้พวกเขาก็ได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอ สิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สิบสอง ล้านปอนด์จากทางคริสตัลพาเลซไปแล้วโดยที่ตัวของนักเตะเองก็ยังได้รับความสนใจจากทางบอร์นมัธและนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ด้วย หลังจากฟังเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับแนวรับของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับขึ้นมาดูในส่วนของเกมรุกกันบ้างดีกว่า เพราะในตอนนี้อนาคตของผู้เล่นตัวริมเส้นของเราหลายต่อหลายคนเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นในรายของทางหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียของเราและรวมไปถึงทางเบนโดปีกดาวรุ่งอนาคตไกลอีกด้วย ล่าสุดมันจึงเกิดการรายงานข่าวออกมาว่าอีกหนึ่งนักเตะที่ทีมของเรากำลังหันมาให้ความสนใจอยู่ณเวลานี้ก็คือทางอาเดโมล่าลุคแมนสตาร์ดังจากทางสโมสรอัตแลนตาในประเทศอิตาลี ตามการรายงานข่าวจากทางตุตโต้แมกาโต้ก็มีการชี้เป้าลงมาเลยว่าต้นสังกัดของนักเตะเองก็พร้อมที่จะปล่อยตัวดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ออกมาหากได้สนนราคาตามที่พวกเขาตั้งเอาไว้ที่ตัวเลข ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สี่สิบสามถึงห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ด้านคอตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการรายงานข่าวเรื่องนี้ออกมาในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของทางลุคแมนอยู่ด้วยหลังจากเขาก็เคยผ่านประสบการณ์การลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา ทว่าสโมสรที่เรียกได้ว่ายังคงเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในดีลนี้มากที่สุดก็คือทางปืนใหญ่อาร์เซนอลหลังจากพวกเขามีการติดต่อล่วงหน้าไปก่อนแล้วซึ่งหากการเจรจาระหว่างทางเดอะกันสเนอร์กับตัวของทางนักเตะประสบความล้มเหลวมันก็จะเป็นการเปิดกว้างให้การย้ายทีมไปสู่สโมสรอื่นตามมาเป็นลำดับถัดไป สำหรับในรายของทางลุคแมนนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวหลังจากเขาเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถลงเล่นได้แทบจะทุกตำแหน่งในแนวรุกไม่ว่าจะเป็นตัวริมเส้นหรือแม้กระทั่งศูนย์หน้าตัวกลางแต่อุปสรรคใหญ่ในดีลนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นอายุของเจ้าตัวที่ทำให้เขาเหลืออายุการใช้งานได้เพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นทำให้มันอาจจะไม่เป็นไปตามนโยบายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่ออยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ตกเป็นกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างหนักตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีปะกหลังตัวเก่งจากทางสโมสรคริสตัลพาเลซหลังจากในตอนนี้ทีมของเราก็เพิ่งจะมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการถึงการปล่อยตัวทางจอร์เดลคอนซาเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งอนาคตไกลไปให้กับทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สามสิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก ห้า ล้านปอนด์แถมเรายังมีการแนบเงื่อนไขที่สามารถจะซื้อตัวเขากลับมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปได้ในอนาคตข้างหน้าอีกด้วย โดยที่ตัวของทางคอนซาเองก็มีการเปิดตัวชูเสื้อเป็นนักเตะใหม่ของทางเลเวอร์คูเซ่นอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวเพิ่มเติมออกมาจากทางเลวิสสตีลนักข่าวสายหงคนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดลี่เมลที่มีการชี้ชัดออกมาเลยว่าการย้ายทีมดังกล่าวข้างต้นของทางคอนซานั้นมันเป็นเหมือนกับการล้มโดมิโนตัวแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจะทำให้ลิเวอร์พูลของเรามีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาในตำแหน่งปะกลังตัวกลางตามมาเป็นลำดับถัดไปนั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้ทีมของเราได้มีการชะลอเรื่องดังกล่าวข้างต้นเอาไว้ก่อนเพราะเราต้องการที่จะให้ดีลการย้ายทีมของทางคอนซาเสร็จสิ้นถึงจะมีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในตำแหน่งนี้ ดังนั้นจึงทำให้ทีมของเราเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปขอซื้อตัวของทางเกฮีกับทางคริสตัลพาเลซหลังจากก่อนหน้านี้มันมีการเจรจาต่อรองระหว่างทั้งสองทีมแต่ก็เป็นการดำเนินการในเบื้องหลังระหว่างผู้อำนวยการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการย้ายทีมในครั้งนี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวการไล่ล่าตัวทางมาร์คเกฮีมาสู่ทีมของเราด้วยเช่นเดียวกันแต่คราวนี้เราจะขยับมาดูรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเรากันบ้าง เมื่อพวกเขามีการชี้เป้าลงมาเลยว่าในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลได้กลายมาเป็นตัวเต็งลำดับแรกที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางเกฮีมากที่สุดแล้วสิ่งที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือบ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษที่นำโดยทางเบ็ตสามหกห้าก็มีการปรับลดอัตราต่อรองที่ตัวของทางเกฮีจะตบเท้าเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราแบบฮวบฮาบจนกลายมาเป็นเต็งหนึ่งแบบนอนมาไร้คู่แข่งกันเลยทีเดียว วันในตอนนี้โอกาสที่ทีมของเราจะเข้าป้ายประสบความสำเร็จในดีลนี้อยู่ที่แทงสามจ่ายแค่หนึ่งไม่รวมทุนเท่านั้นหรือหมายความว่าในตอนนี้พวกเขามั่นใจเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าท้ายที่สุดตัวของทางเกฮีนั้นจะได้กลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าแม้แต่อัตราต่อรองที่ตัวของทางเกฮีจะอยู่กับทางคริสตัลพาเลซต่อไปในช่วงซัมเมอร์นี้นั้นก็ยังน้อยกว่าโอกาสที่เขาจะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราด้วยซ้ำไปที่เพียงแค่อัตราต่อรองแทงหนึ่งจ่ายถึงห้าไม่รวมทุน ส่วนตัวเต็งลำดับที่สามที่มีโอกาสจะได้ตัวเขาก็คือทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ก็เรียกได้ว่าตามแบบห่างไกลลิบกันเลยทีเดียวที่แทงหนึ่งจ่ายเก้าไม่รวมทุน ก่อนที่จะมาเป็นอันดับที่สี่อย่างทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่อัตราต่อรองแทงหนึ่งจ่ายสิบสองไม่รวมทุนและเป็นทางสิงโตนเงือกครามเชลซีในอันดับที่ห้าที่แทงหนึ่งจ่ายสิบสี่ไม่รวมทุนส่วนที่เหลือก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นตัวประกอบแล้วไม่ว่าจะเป็นทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่อัตราต่อรองแทงหนึ่งจ่ายยี่สิบแปดไม่รวมทุนแทงหนึ่งจ่ายสามสิบสามไม่รวมทุนและแทงหนึ่งจ่ายสามสิบสามไม่รวมทุนตามลำดับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ